ลงไปบ่หักดอกวะเนี่ย
ยืนมันก็ได้นะ
บ่ อีเบิ่งปลาในกระสัง โอ้ พอกินอยู่ ได้แลงได้ง่ายอยู่ น่า ปลานั่น ปลาเคียงบิน ปลาเคียงบิน
บ่แม่นปลาครอบครองติ
บ่
บินไปย่านไหนบ่เห็น
โอ้ โตเท่านิ้วก้อย น้อยกว่านิ้วก้อยอีก
เห็นก็เอาฟาดถิ่มเนาะ ปลาโตใหญ่กว่าปลาเครื่องบินก็ได้แล้ว โยน
โยนขึ้นถึงตาฝั่งนะครับ
กินปลาน้อย
อย่าว่าแต่กินปลาน้อย ไข่ปุ้งไข่ปลาเบิดนะ
นั่นน่ะ มันกินเบิดน่ะ สมพอได้เอาโยนขึ้นไปเทิงพุ้นน่ะ
มันปลานี่มันทำลายระบบนิเวศ ไข่ปุ้งไข่ปลาไข่หอยไข่หยังมันกินเบิด ขอให้ได้เข้าปากมัน
คนมันกินมันแล้ว
ฮะ
คนบ่กินมันติ
กิน
โตใหญ่กว่ามื้อนั้นได้อะ
คนก็กิน แต่เนื้อมันน้อย
อันเนี้ยขาวอะที่เขาว่านะ
เนื้อขาว ดารุ่งดาราเขายังกินกันเลย
บ่กินแล้ว ยายเอาถิ่มขึ้นตาฝั่ง
มันหน้าตามัน
น้ำแห้งลงเดี๋ยวนี้ เพราะมันน้ำไหล
ครับ สะดุดตึกจากตัวเลยนะ น่าเห็นบ่ เกาะอยู่นะ
คันยามมันรับมันอันจังไรนะ
ได้ดีจังเลยบ่ มันยังบ่หนาวเทื่อ
ยังบ่หนาวนะ ข้าวมันก็ยังบ่เพียงแอวเพียงหยังเนาะ
แม่น พุ้นแล้ว ข้าวกำลังสิออกฮวงพุ้น
พุ้นน่ะ สิหนาวพุ้นน่ะ นี่ยังบ่เบิดฝน ครับ เลยนะ
กลางเดือนตุลาพุ้นน่ะ
มันสิเบิดฝนแล้ว
หั่นน่ะ ออกพรรษาไปพุ้นน่ะ
มื้อออกพรรษา ถ้าเบิ่งปีนี้สิถืกบ่ ซุปีมันถืกเด้
มื้อออกพรรษาก็มาตรงนะ วันพระ
วันพระก็ถืกเด้ปลานะ
ถืกดีกว่ามื้อดีอีก เอ้ย มื้อธรรมดาอีกบ่
มื้อวันพระนะปลาถืกนะ
บ่ บางคนนี่วันพระบ่เฮ็ดหยังเลย บ่เกี่ยวกันบ่
เอาทำบุญก็ทำบุญ
อันนี้เอาวิถีชีวิตของเฮาบ่ เอาทำมาหากิน แล้วยังบ่ออกจ้ะพ่อ เห็นบ่พ่อ ดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ ตัวน้อยๆ น้อยกว่านิ้วก้อยอีก
ตอนน้ำไหลอีกก็บ่ถืก มันหามาถืกเบิ่งน้ำยบลงเลย ปลาขะแยง
จ้านะ กำลังแซ่บ กำลังมัน
โตห้ามก็แล้ว ปลาขะแยงก็ได้ แต่ของปีพุ่นแล้วนี่ตัวน้อยละ
แม่น
ทอดนี่ก้อย น้อยกว่านี่ก้อย
เขาลอกแค่แรก
จะหามาถึกตอนบ่ายปลาก็ได้
เข้าเป็นช่วงเด้อ โอ้ย บ่เจ็บผักเหี่ยวหรือว่าใด
เป็นได้
โอ้ นอนตื่นขึ้นบ่ค้าง เออ เออ ติ กล้ามเนื้อมันเข้าที่แล้วอะติ
ตรงป่าแล้วนอนหลับสบายเลยล่ะ ได้ออกกำลังละคันได้
มันได้เมื่อยแล้วเด้
เออ คันถ้าบ่ออกกำลังสิเหรอ มันก็จะนอนบ่ค่อยหลับ ตื่นขึ้นมาก็เชื่อสิหลับได้อะ
บ่
เห็นผู้เฒ่าเห็นว่าตะกี้น่ะ
แม่นนะ
ลุกขึ้นมาตำหมากเจ๊อะๆ แล้วเห็นว่านะ นอนบ่หลับเนาะผู้เฒ่าเนาะ บัดที่เอาฮอดยามโตแล้วมันก็เป็นบ่ลืมกันเนาะ
บ่ลืมกันดอก
เฒ่า คือกันนะ ก็เป็นไปซั่นน่ะเนาะ
คือกันนะ อันคนว่าใส่แต่ผู้เฒ่าอะนะ
ว่าใส่ผู้เฒ่านะ บ่อยากหลับอยากนอน <laughs> ว่าสิเอา เฒ่าเขาปันได้ปันนึงนี่ก็เกิดบ่หลับแล้วเดี๋ยวนะ
แม่น ถืกเจ้าของแล้วทีนี้บ่ <coughs> สำหรับนี้ครับ
โอ้ย จะได้ก็บ่ได้เนาะ
ก็ได้ เดี๋ยวก็ได้
ตาก็ไปฮับหลานมาแล้วเด้นะ
มารอเอาปลาเข้าบ้านติตา
บ่ รอฮับคนไปนี่นะ
เหรอ
ตามาส่งแล้วก็เลยไปฮับเด็กน้อยโรงเรียน
ลั่นขึ้นจากตัวเดียวบ่ได้เนาะ เอาปลาหั่นก็ออกบ่เป็นเนาะนะ
น้ำแล้วออกพรรษาบ่ ปีนี้มันเป็นจั่งใด มันบ่ค่อยมีปลา ทุกปีก็ได้ให้ใส่ข้าวสากนั่นนี่
เนาะ
เออ ปลาบ่ค่อยมี
ซัดกันหลายเด้
น้ำหลายบ่ตา น้ำสักอะ
ขึ้นฟัง
บ่ลงหลายสิ บ่ลงหลาย
ว่าตกอยู่ว่าอีกอะวะ เดี๋ยวก็มา
คันบ่อนได้ก็สิเป็นตามันในปลาก็
ปลามันเข้าตาฝั่งเบิดแล้ว
มันลงไปล่างหมดแล้ววะ
<laughs> นี่เข้าแล้วก็ล่ะ เห็นบ่ ลมติ <laughs> นึกว่าปลาเข้า ลมพัด
อันนั้น เดี๋ยวนี้เห็ดออกแล้วติ
ฮะ
เห็ดกำลังออกบ่ หรือว่า
มันใกล้ละ กันลืม มันกันลืม แต่บัดนั้นยังลืมสองมื้อแล้วนะ
พร้อมกันติ
เจ้า
มีคนไปเก็บแล้วติ
กำลังไปหาอยู่ ได้แต่ความดัน
เออ บ้านโคกนะ
เก็บเบาหวานกับ ฮะ
มีคนไปเก็บแล้วติบ้านโคกนะ
ไป ก็ไปกัน
ได้กัน
ไปก็ไป
ได้สุคนบ่ล่ะ ได้กันบ่
ได้ผู้ชายนี่บ่ อันคนหลายผู้ชายเนี่ย
ได้บ่
ก็ได้
เฮ้ย ว่าหลายมันไปก็แท้ๆ ก็บ่ได้
เออ ก็เข้าไปว่ามันได้ก็หลายนะ
ไปก็แท้ก็บ่หลาย สองคนเท่ากับคนเดียวนั่นน่ะ
ไปคนเดียว
ไปคนเดียวแล้วอด
โอ้
บ่ได้หลาย
เมื่อไปคนเดียวได้หลายกว่าสองคน
เออ สองคนจังได้เขากิน นวลสองนวลนะ ไปคนเดียวนวล บ่ไปซื้อนวล
อันเดียวไว้ ยันมันเกลือ เต็มมันเกลือ
รถไฟแล้วนะ
โอ้ ตัวใหญ่ดีจังอะเนาะ
แล้วก็ดีนะ กลับคืนนะ อันนี้ไว้ใส่ไก่นะ
ใส่ไก่นะ
เดี๋ยวก็เห็นคัก
โอ้ย บ่คักหรอก
อ๋อ สายตามันขึ้นเนาะ
อันเจ้าเฒ่าก็ค่อยว่าก็ สายตาคนหนุ่มกับคนเฒ่าเนาะ
เออ บ่ใกล้อันนั้น
ใกล้ละ ปวดมุก
หวาน
ซื้อมาสั่งมาสองอัน 199 นะ สั่งโทรศัพท์นะ บ่ได้บอกเขาว่ามันภาษาอะไรดีนะ เขาอันเบิ่ง
บอกแหละ เล่นเขาแม่
บ่เห็นบอกเรียนมันบ่ถามหยังเด้ ว่าใส่เห็นไก่ เห็นไก่ใส่ให้เบิ่งกะ
มีบวก 1.25 1.50 อย่างก่อนบอกกะ 2.25 ที่เอานำตลาดนั่นเนี่ยไปวัดเอานะ อันละ 7 บาท
วัดหยังใส่เบิ่งเอาน่ะ
กาหนาก็ไปใส่เบิ่งเอานะ
ส่องซื้อเขามา
เอ้ย ก็ไปส่อง ไปใส่ ไปวัด ไปส่อง ไปใส่เอานะ
อันซื้อมาใส่แล้ว เบิ่งใกล้จังได้ยังเว้ย
มันบ่บ่อนเลย
เอา สิบ่ได้จักตัวติ เออ
เป็นซั่นบ่
มันอ้ายติ
มันเป็นหยัง คันคนเบิ่งแล้วมันบ่ค่อยถืกปานใด คันคนไปนี่มันก็ถืกจ้อยนะ
แล้วคนก็มาซุ่มกันดีจังล่ะ
มันใกล้ น้ำแห้งลงก่อนเนี่ยตา
ไปนี่ก็ยังเหลียวเห็นหั่นน่ะ ของอีหั่นน่ะ
เดี๋ยว ตั้นละกินละ
กว่าสิได้แต่ละโตเนาะ บ่เพียรก็บ่ได้อะเนาะ
บ่เพียรก็บ่ได้กิน
<laughs> เอา ผมเบิดละ <laughs> เบิดความอดทนละ <laughs> ไปแล้วครับ ครับ ไปละ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับ